สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ SuperArte Station นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ จะเป็นอะไรไปไม่ได้อีกเลยนะครับ นอกจากการมาของ พี่เซียวของเรานะครับอ่ะวันนี้เราก็เป็นการไม่รอช้าเราก็ไปเปิดกาชากันเลยนะครับ คือตอนแรกอ่ะก็ลังเลว่า เอ๊ะ เราจะทำ CLC อะไรดีวะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอ่าน Constellation แล้วแบบรู้สึกว่ามันจำเป็นต้อง C6 ไหมอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะแต่ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันมีเท่าไหร่ก็เปิดเท่านั้นแล้วกันนะครับ อ่ะเราดูกันว่าเราจะได้เป็น CLC อะไรกันเนาะโอเค ไปเริ่มกันเลย พี่เซียวของเรา เดี๋ยวขอดูประวัติก่อนว่า เรา อ้าว อะไรวะ ทำไมไม่มีอ่ะ เอ้าแบงค์อ่ะช่างแม่ง อ่ะปรากฏ10แรกครับ ไปเลย พี่เซียวของเราจะมาไหม ไม่มา ข้ามไปฟิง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 น้องไดโอนานะครับ10ที่1นะครับ10ที่2เซียวของเราจะมาเมื่อไหร่นะ20แล้ว30ยังคงม่วงนะครับ30โอ้โห ไดโอนา รัวมาก40เครเปยโตของเราแล้ว50นะครับ ยังไม่มา จะหลุดเลนไหมเนาะ60อุ้ย60มาแล้ววะ หลุดเลนไหมอะหลุดหน่อยดิ ไอ้เหี้ยสะพรึง เสียวเปล่าเสียวไหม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  เสียว มาแล้วครับตัวแรก เคร โอเคโลที่60นะครับ ต่อไปยาวๆ10แรกตัว C1 เงียบ10ที่2 C1 ไม่มานะครับ10ที่3ครับ10ที่4 10ที่5ครับ ยังไม่มา50แล้ว60 70มาไหมมาไหมมาไหมไม่มาว่ะ80รุนเรทไหมมาไหม80โอ้ยเชี่ย80ไม่มาว่ะแม่ โอ้โห เต็ม steam เลยเหรอรอบนี้90เชียไม่หลุดนะมึงC1 เรียบร้อยนะครับ ตัว C2 C2 ขอไม่หลุดเนาะ C2 เดี๋ยวนะ อันนี้เท่าไหร่แล้ววะ30ป่ะ40 50 50 60แล้ว ยังไม่มานะครับ70มาแล้วเฮ้ยอย่าทองไหมไม่ทองโอ้โห80อ่ะอันนี้แหละมึงต้องมาละ80เฮ้ยมาแล้วหลุดเลทไหม โอ้โห จีนมึง ทำไมต้องเป็นจีนงงอ่ะคือแบบ มันไม่ควรแล้วไหมอ่ะหลุดเป็นตัวอื่นได้ปะ จีนมันจะอะไรนักหนากูถามจริง ตามหลอกตามหลอนถ้าเป็นเซเว่นไนท์คง feel ประมาณแบบแก๊งสามช่า เฮีย10 20 30 30 30 30 30 30 40 50ขอเบิ้ลได้มั้งปะ60โอ้ไม่มาเร็วๆเลยอ่ะพี่เซียวอ่ะ ซินหยางรัว70แล้ว ไม่ประหยัดให้เลย80 ไม่ต้องลุ้นครับ เซียว C2 เฮ้ยเซ็งโอเค ต่อ10แรกครับผ่านไป ขอเบิ้ลมั่งดี10ที่2อยากเปิดได้ทอง5ตัวบ้าง10ที่3ครับ10ที่4 10ที่5 10ที่6ครับ มาโลที่70บางก็ได้นะ ไม่มีเลย โอเค หลุดไหมอะ เมื่อกี้หลุดไป1รอบแล้วนะครับ หลุดไหมไม่หลุดโอเค C3 เลข3ตัว ขอแบบเด็ดๆดิ ไม่มา10แรก12 10ที่3วิ่งมาแล้ว เฮียดีลุก หลุดเลย แต่ไม่เป็นไร30ดีลุกก็เต็มไปแล้วนะครับเชียร์มาก โอเค10ที่1ไม่เป็นไรเว้ยมาเร็วเว้ย แต่ถ้าไม่หลุดเลทจะดีกว่านี้10ที่2ขอเร็วอีกขอเร็วอีกขอเร็วอีก10ที่3นี่การันตีเซียวนะครับหลุดเลทไป2ตัวแล้วหลุดเลทไป2ตัวแล้ว 10ที่3ครับ10ที่4ไม่มา10ที่5รอบนี้จะการันตีเซียวนะครับ10ที่6เชียร์ไม่มา10ที่7ขอ2เบิ้ลเบิ้ลดิ มาไหมเฮ้ยมาแล้ว70เอง ไม่เบิ้ลว่ะ